ล่าสุดคดีของน้องชมพู่เนี่ยศาลก็ตัดสินออกมาแล้วนะครับ ศาลชั้นต้นเนี่ย ตัดสินลงโทษลุงพล คุก ยี่สิบ ปี พอศาลอุทธรณ์มันคุก ยี่สิบหก ปี นะครับ แล้วก็ จากประมาทเป็นเหตุให้น้องชมพู่เสียชีวิตเนี่ยกลายเป็นเจตนาฆ่า โอ้ยเราก็งงเว้ยให้มันอุทธรณ์กันยังไงวะ งงนะอุทธรณ์กันยังไงทำไมมัน ทำไมมันเป็นอย่างนั้นนะนะครับจาก คดีที่เขาลงโทษเบาๆทำไม มันกลายเป็นหนักขึ้นเนี่ย อุทธรณ์กันยังไงวะ ไอ้นี่คือไอ้เราเนี่ยนั่งงงอยู่นะครับ อืมทนายก็ เป็นทนายที่มีชื่อเสียงนะครับไม่แน่ใจทีมเดียวกันหรือเปล่านะ กับทนายที่ทำคดีให้กับพรรคไทยรักษาชาตินะครับไอ้พรรคนี้มันยังมีอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะ ผมไม่ได้ไป ไม่ได้ไปศึกษาไอ้พรรคไทยรักษาชาติเนี่ยมันยังมีอยู่หรือเปล่าไม่รู้แล้วก็ทนาย ทีมเดียวกันหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ก็น่า ก็น่าจะมีชื่อเสียงใครใครรู้ก็บอกบอกหน่อยผมก็จำไม่ได้อะนะว่า ว่าเป็น ทีมเดียวกันหรือเปล่านะครับไอ้เราก็อุตส่าห์ คือผมต้องบอกผมก็ให้กำลังใจทุกฝ่ายนะครับทนายเขาทำงานเต็มที่เราก็ให้กำลังใจเขานะทำไมมันออกมาอย่างนี้วะ เอ๊ะทำไมมันกลายเป็น กลายเป็นหนักขึ้นเนี่ย ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับทนายก็ไม่รู้ทีมเดียวกับไทยรักษาชาติหรือเปล่าเลย พรรคนี้มันยังอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้ ผมก็งงๆอยู่งงอ่ะคือ มีแต่คำถามคลิปนี้มีแต่คำถามนะครับไม่ไม่ไม่ได้มาบอกเล่าอะไรไม่มีคำตอบอะไรไม่มีความรู้ทางกฎหมายอะไรหรอกแต่แต่งงอยู่เนี่ยนะครับ ไม่อยากจะบอกว่ากูงงนะครับไม่อยากจะใช้คำ หยาบคายแต่งงงอยู่อุทธรณ์ยังไงวะทำไมมันออกมาเป็นอย่างนี้ แล้วทนายมันทีมเดียวกันหรือเปล่าเนี่ยครับแล้วพรรคไทยรักษาชาติมันยังอยู่หรือเปล่าเนี่ย ยังงงอยู่นะครับก็ไม่รู้ดีนะก็ เรื่องเดียวเนี่ยที่ผมชัวร์ที่สุดเนี่ยนะครับแล้วก็ คิดตั้งแต่แรกนะครับคือป้าแตนเนี่ยไม่เกี่ยว นะป้าแตนเนี่ยคงไม่ได้มีจิตใจโหดร้ายขนาดว่าเฮ้ยผัวกูสมมตินะผัวกูฆ่าเด็กแล้วจะไปช่วยจัดศพแหละคงไม่เกี่ยวหรอกนะครับป้าแตนคงไม่เกี่ยวก็ยินดีกับป้าแตนด้วย นะครับ ส่วน ไอ้เรื่องไทยรักษาชาตินี่พรรคนี้ยังอยู่หรือเปล่าทนายนี่เป็นทีมเดียวกันหรือเปล่าเนี่ยนะครับผมก็ยังสงสัยอยู่นะครับยังงงๆอยู่แล้วทำไมอุทธรณ์มันเพิ่มโทษมาได้เนี่ยนะครับก็ยัง ทำกัน ไม่รู้ดีนะผมสงสัยเดี๋ยวรอนะเดี๋ยวเขาคงมาแถลงกันนะครับรอฟัง รอฟังดีกว่านะว่ามันเป็นยังไงมายังไงนะครับก็แค่นี้แหละคลิปนี้คลิปนี้ก็มา สงสัยเนี่ยมาสงสัยเฉยๆนะครับ